ก็คือเป็นการเข้า lounge First Class ของ Malaysia Airlines เนาะเป็นเลาที่ต้องมี tier ระดับสูง เราไปดูภายในเลากันก่อน ว่าในเลามีอะไรให้บ้าง มี Facility อะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปทานข้าวในสไตล์ของ Fine Dining กันนะถ้าเป็น First Class มันจะไม่เป็นบุฟเฟ่ต์เนาะหรูเรียบโก้ แล้วก็คนจะไม่ค่อยเยอะ ถ้าเป็นในส่วนของ First Class นะ แล้วก็สิ่งที่มันมีมากกว่านั้นก็คือ มันจะมีในส่วนของ Nap Area ให้ด้วยนะ ถ้าเป็น First Class เราเนี่ย วันนี้ก็รู้สึกว่าทานอาหารหน้าตาอาหารดูธรรมดาธรรมดามากนะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยเหมือนเขาแบบ ใส่คนอร์ใส่รสดีมาตึมแล้วก็คือมันนัวมันอร่อยมาก สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเปิด Lounge ด้วย EP 1 ในส่วนของ Dek Nung Lounge เป็น EP แรกก็เลยเลือกที่จะนำเสนออะไรที่มันดู Exclusive หน่อย ก็คือเป็นการเข้า Lounge First Class ของ Malaysia Airlines เนาะเป็น Lounge ที่ต้องมี tier ระดับสูงถึง Emerald หรือเป็น Platinum ของ Malaysia Airlines เองถึงจะสามารถเข้าได้นะวันนี้เดี๋ยวเราไปเข้า Lounge First Class กัน หรือใครที่มีบิน First Class หรือ Business Class Suite ก็สามารถเข้าเรานี้ได้เช่นเดียวกันปะตามมาเลย ครับ ในส่วนที่บอกไปก็คือจะไม่สามารถเข้าส่วนนี้ด้วยบัตรเครดิตหรือสิทธิ์อื่นๆได้ จะต้องบิน First Class เท่านั้น หรือจะต้องเป็น Enriched Platinum หรือเป็น Oneworld Emerald เท่านั้นที่จะสามารถเข้าเรา First Class ของสายการบินในเครือ Oneworld ได้ ซึ่งวันนี้นำเสนอเป็น Malaysia Airlines First Class ไป เราไปดูภายในเรากันก่อน ว่าในเรามีอะไรให้บ้าง มี Facility อะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปทานข้าวในสไตล์ของ Fine Dining กันนะถ้าเป็น First Class มันจะไม่เป็นบุฟเฟ่ต์เนาะตามมาเลย ในส่วนของด้านในก็จะตกแต่งหรูเรียบโก้ แล้วก็คนจะไม่ค่อยเยอะ ถ้าเป็นในส่วนของ First Class นะ มันจะได้ความ private มากกว่า ในส่วนของฝั่ง First Class เราอะ คือคนจะน้อย แล้วก็ในส่วนของโซนที่พักตรงนี้ก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะ จะมีแค่พอประมาณ แล้วก็จะมีบาร์เครื่องดื่มอะไรเงี้ย เป็นแบบ snack แค่นั้นไม่ได้มีเป็นอาหารมื้อใหญ่ๆเนาะนี่จะเป็นเครื่องชงกาแฟ มีบาร์เครื่องดื่ม แล้วก็มี snack ตรงนั้น แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนแบบนั่งพักผ่อนเฉยๆ แล้วก็สิ่งที่มันมีมากกว่านั้นก็คือ มันจะมีในส่วนของ nap area ให้ด้วยนะ ถ้าเป็น first class เราเนี่ย จริงๆอะฝั่ง business class ฝั่งนู้นก็มี เดี๋ยวเราไปแอบดูฝั่งตรง nap area กันว่ามันพอที่จะแบบสมมติว่าใครจะมาเปลี่ยนเครื่องอะไรอย่างเงี้ย พักผ่อนมันพอเพียงหรือเปล่า ทางนี้ทางนี้ อันนี้ก็คือ nap area ของ Malaysia Airlines First Class เรานะ อันนี้จะเป็นในส่วนของฝั่งผู้ชาย แล้วก็จะมีแบบฝั่งผู้หญิงอะไรเงี้ย ซึ่งข้างในก็จะเป็นแบ่งเป็นเตียงๆมาเดี๋ยวพีเคพาเข้าไปดูเพราะว่าอายุเข้าไม่ได้ มันก็จะประมาณนั้นมีประมาณ 4-5 เตียงนะ ซึ่งก็ เราว่าโอเคเลยนะ มันเป็นสัดส่วนดีอะ แล้วก็เข้าใช้ได้แบบไม่ได้จำกัดเวลาด้วย สมมติว่าใครบินมาถึงกลางคืน แล้วบินอีกทีหนึ่งตอนสายๆตอนบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสะดวกสบายเลยแหละ ชิล โอเค แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องอาบน้ำห้องน้ำรวมกันตรงนี้เลย ทีเดียว
เข้าได้ปะ
ได้ ปะวะ ถ้าเป็นฝั่งเนี้ยมันจะไม่หวือหวาเรื่องโซนนี้นะ แต่มันจะไปหวือหวาในส่วนของอาหาร เดี๋ยวต่อไปเราจะไปนั่งทานอาหารกันตรงบริเวณ Fine Dining Area ตรงรีสอร์ทของเขาว่าเขามีเมนูอะไรให้เรารับประทานบ้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำนะ ซึ่งก็สวยหรูเรียบโก้ดี แล้วก็มีห้องอาบน้ำ1 2 3 ห้อง ไม่ค่อยมีคนใช้หรอก เพราะว่าคนแบบไม่เยอะสำหรับใครที่จะบิน First Class Suite หรือว่าถือ Oneworld Emerald แล้วมาบินที่สนามบินอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่ามันก็ค่อนข้าง อยู่เหมือนกันในการที่คนไม่ค่อยพลุกพล่านนะ เรามาสำรวจฝั่งที่นั่งเล่นแล้วก็snack bar เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปทานอาหารเย็นกันแล้วนะทุกคน ซึ่งถ้าเป็นในส่วนของ First Class เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ ต้องเดินย้อนออกมา Dining area ไป ฮัลโหล ยับ เราไปนั่งสองคนครับวันนี้ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือถ้าเป็นฝั่ง First Class เนี่ย ลูกค้าจะไม่เยอะ ก็จะแบบได้ความ private ได้ความชิลๆ แล้วก็นั่งทานอาหารเบาๆ เขาจะมีแบบเมนูแบบนี้มาให้ เมนูจะเปลี่ยนทุกๆ 3 week เท่าที่ถามมานะ เปลี่ยนทุก 3 week เลย เพื่อไม่ให้แบบเบื่อ ไม่อย่างนั้นเบื่อแน่ ครั้งที่แล้วเนี่ยมีเมนูซุปเห็ดด้วย แต่ว่าครั้งนี้ไม่มี นี่จะเป็น main course ของ week นี้นะก็จะประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม อย่างซุปเนี่ยมันก็จะมีซุปฟักทองกับซุปมิโซะ แล้วก็ถ้าเป็น main course รอบนี้จะมี เป็น lamb แล้วก็มี vegetarian Thai green curry ก็คือแกงกะหรี่ไม่ใช่แกงกะหรี่
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานแต่ว่าไม่มีเนื้อสัตว์เป็นแบบผักอย่างเดียว แล้วก็ของหวานจะเป็น apple crumble แล้วก็ อะไร โอเปร่าเกตออกบอกเลยว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก อ๋อเขามีนี่ด้วยเนื่องจากว่ามันเป็นตรุษจีนเธอแล้วก็จะมีเมนูแบบพิเศษ ของตรุษจีน โอ้ เขามีม็อกเทลด้วยนะ ไม่มีแอลกอฮอล์เธอสามารถลองสั่งมาได้ เดี๋ยวขออนุญาตรอพนักงานมาก่อนแล้วก็สั่งอาหารกัน ว่าวันนี้เราจะทานอะไรกันดี
พี่พีเคที่จริงแล้ววันนี้เรานั่ง business class ใช่ไหมคะจริงๆมันจะมีอีกเล้าหนึ่งที่เป็นเรา business class ถูกต้องไหมคะ
ใช่ก็คือถ้าเราถือแค่บัตรโดยสารที่เป็น business class เราต้องไปเข้าอีกเราหนึ่งที่เป็น
อืม
business class แต่พอดีว่าเรามี
ค่ะ
Platinum หรือว่ามี Emerald One World เราก็เลยมาเข้าฝั่ง First Class ได้
ว้าว
แล้วก็เพราะว่าเป็น Golden Lounge ของ Malaysia Airlines ถึงแม้จะเป็นขา Arrival เราก็มาสามารถเข้าใช้บริการได้ก่อนที่เราจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
เพราะว่าถ้าเป็นบางเราจะไม่ได้ ยิ่งถ้าเป็นเราที่สมมุติว่า departure กับ arrival อยู่คนละที่กันใช่ไหมพอสมมติว่าอยู่ลงมาที่ arrival ปุ๊บมันจะไม่ลิงก์กับตรง departure ก็จะไปืเราไม่ได้
อ ม
แต่อันนี้มันอยู่ที่เดียวกัน
อ๋อ
มันก็เลยอาจจะเป็นเพราะตรงนี้ก็เลยให้แบบผู้โดยสารมาสามารถพักก่อนที่จะกลับบ้านได้
สามารถ ได
ซึ่งก็จะมีบางคนบอกว่า
้
เอ้าแล้วทำไมมีความจำเป็นอะไรที่มาถึงเราต้องมานั่งกินข้าวทำไมไม่กลับบ้านเลย อันนี้มันแล้วแต่คนถูกไหมคือบางคนเขาก็ไม่ได้รีบเร่งกลับบ้าน หรือว่าบางคนเขาแบบมาตอนลงเครื่องลงตอนที่ rush hour พอดีแบบ6 โมงเย็นแล้วรถติดมาก เขาก็แบบยังไม่อยากกลับก็แบบมานั่งพักก่อนอะไรอย่างงี้มาหาอะไรทาน เออ ก็กินมื้อเย็นไปเลยกลับบ้านก็คือกลับบ้านอาบน้ำนอน ไม่ต้องแบบว่าไปหากินมื้อเย็นอีกเพราะในนี้ก็คืออาหารก็ดีเลิศอยู่ไม่ได้แบบน้อยหน้าอะไรเงี้ย อย่างเมนูวันนี้ที่เป็น Chinese New Year ใช่ไหม อันนี้ก็คือเมนูมาจากโรงแรมเลอเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะ เออ เหมือนเราได้มาในช่วงแบบตรุษจีนพอดีเราก็เลยได้ทานอาหารแบบเซตพิเศษพอดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมารอดูหน้าตาอาหารกัน
ว้าว พิเศษ ใช่ โอเค
บินกับ PK อ่ะมันจะต้องเลิศ
<laughs> มีทุกประสบการณ์
จริง ตอนนี้ก็ได้อาหาร appetizer มาแล้วนะ คือในหัวคำว่าเค้กอ่ะ มันเป็นของหวาน แล้วก็แบบ สั่งของหวานเป็น appetizer อะไรวะ ไม่ใช่ดูซูมมาดูใกล้ๆมันคือแบบทอดมันปลาเธอ มันคือทอดมันปลา นี่หืมไม่น่าเรียนภาษาอังกฤษเลยกู <laughs> งงมาก ทอดมันปลาจ้ะ อืม อร่อย อืม ไม่เผ็ด ไม่เค็มไม่หวาน รสชาติกลางๆ พอน้ำจิ้มไก่ปุ๊บก็คือชนะเลิศ อันเอามาอีกนะเอามาอีกนะจ๊ะดูซุปมาแล้วของอายุสั่งเป็นซุปมิโซะมีความแบบอยากกินญี่ปุ่นละมั้ง ก็เลยสั่งซุปมิโซะของเรามันจะเป็นซุปจีนๆหน่อยก็คือมีเนื้อปูแล้วก็มีเนื้อ scallop อะ scallop คืออะไร หอย
หอยเชลล์
เออประมาณนั้นประมาณนั้น เออจะมีความเป็นจีนๆหน่อยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู ไม่เห็นหน้า อร่อย คล้ายๆกระเพาะปลารสชาติคล้ายๆกระเพาะปลา มันคือกระเพาะปลาละมั้ง แต่คือซุปมันเป็นแนวกระเพาะปลาแต่เนื้อเป็นเนื้อหอยเนื้อปูอย่างนี้แทนอร่อย คือรู้สึกดีที่มากิน Chinese New Year เธอควรสั่งมาลองดีต่อสุขภาพ มีบุตรง่าย แต่หาผัวก่อน main course มาแล้วจ้าเป็น <laughs> บอกจริงว่าไม่เคยกินอันนี้ มันเป็นหมี่กรอบใช่ไหมแล้วก็มีไก่ น่าจะเป็นสไตล์แบบผัดเปรี้ยวหวานอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยกินอ่ะนึกว่าจะมากับข้าว ขอชิมก่อน อร่อยอร่อยไม่เผ็ดด้วยรสชาติเหมือน ไก่ทอดผัดเปรี้ยวหวานประมาณนี้ ผ่านค่ะ และแล้วของหวานเราก็มาถึงแล้วนะอันนี้จะสั่งมา2อย่างเลยเพราะว่าอยากกินทั้ง2อย่างก็จะมีเค้กอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้มีเค้กอันหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นขนมเป็น signature ที่แบบเวลาคนไปเที่ยวสิงคโปร์มาเลเนี่ยชอบสั่งกินก็คือเป็นไอศครีมที่มีมูสเป็นมะม่วงแล้วก็มีส้มโอโรยเป็นขอบๆอย่างนี้อยู่นะอันนี้อร่อยไปห้องไอสิงคโปร์อะไรต้องกินตลอดเลย อยากให้ เขาเสิร์ฟตลอดไปเลยอ่ะไม่ต้องเอาออก อร่อยมากอร่อยมากชอบ วันนี้ก็รู้สึกว่าทานอาหารหน้าตาอาหารดูธรรมดาธรรมดามากนะแต่ว่ารสชาติเนี่ยเหมือนเขาแบบ ใส่คนอร์ใส่รสดีมาตึมแล้วก็คือมันนัวมันอร่อยมากอาหารไม่ได้เป็นแบบเหมือนเราทั่วๆไปอะไรเงี้ยราคารสชาติใช้ได้เลยแถมยังมีแบบม็อกเทลเนี้ยอันนี้อร่อยตอนแรกก็คิดว่าแบบคงเฉยๆแต่รสชาติของความกลมกล่อมมันก็คือแบบเปรี้ยวหวานลงตัวแล้วมีความซ่าของโซดาเข้ามาหน่อยนึงอะไรเงี้ยดีเลยรู้สึกว่าการเป็น member อะไรพวกนี้มันคุ้มค่าจริงๆนะสมมติว่าใครเดินทางบ่อยๆเนาะ แล้วก็แบบสนใจใน benefit การเข้าเล้าเข้าอะไรเงี้ยก็มาติดตาม PK ไว้ได้นะ EP นี้เป็น EP 1สำหรับ Dek Nung Lounge ก็อาจจะยังทำออกมาเป็นติดๆขัดๆบ้างยังไม่รู้ว่าต้องเรียงลำดับอะไรยังไง เดี๋ยวจะพยายามทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ PK ด้วยนะ จะหา benefit ดีๆจะหาข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้ผ่านทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube จ้า วันนี้บ๊ายบาย